สวัสดีครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเปิดที่ทำงานนะ ในสถานภาพเครื่องทำงานนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีตัวงานอื่นๆด้วยนะครับอันนี้คือจะ มานั่งอธิบายเรื่องการขอใบกำกับภาษีนะครับผมในของทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada Facebook นะครับ Line นะฮะหรือว่าช่องทางการสั่งซื้ออื่นๆนะครับในตัวแต่ละตัวนะฮะมันจะมีแค่ที่เป็นตัว Facebook กับ Line นะครับที่มันจะลงทะเบียนใบกำกับภาษีไม่ได้นะฮะอันนั้นก็ส่งเป็นข้อมูลหรือเป็นไปได้นะครับอย่าส่งเป็นภาพให้ส่งเป็นตัวหนังสือนะครับเพื่อไม่ให้รู้ว่านั่นน่ะมันคือภาษีอะไรนะครับอย่างเช่นภาษีบุคคลนะครับมาใช้เลขบัตรประชาชนถูกไหมไม่ควรส่งเป็นรูปบัตรประชาชนมาเพราะเขาจะเอาไปแบล็กเมลข้อมูลคุณยังไงก็ได้นะครับแล้วก็อย่างใน Shopee Lazada Robinson หรือว่า Central นะฮะส่วนนี้ ต้องระวังมากเลยนะครับเขามีระบบให้เรากรอกเราก็กรอกตามระบบเขานิดนึงนะครับผมเข้าไปในหมวดการขอใบกำกับภาษีซึ่งในแต่ละแอปนะครับผมก็มีที่ให้ขออยู่แล้วนะฮะส่วนที่ถ้าเราไปขอผิดที่นะครับอย่างเช่นส่งเข้าไปแชทบอกว่าเนี่ยฉันต้องการใบกำกับภาษีตัวนี้นะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อแจ้งในแชทได้แต่เราจะเปลี่ยนข้อมูลในแชทไม่ได้นะครับเพราะบางคนเห็นนะที่เท่าที่เห็นมานะส่งมาเป็นรูปบัตรประชาชนเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือไม่รู้ว่าข้อมูลคุณจะรั่วไหลไปไหน นะครับรู้ตัวข้อนี้หรือเปล่าไม่ต้องเอามาเป็นบัตรประชาชนแต่ให้เอามาเป็นข้อมูลตัวหนังสือนะครับแล้วไม่ต้องส่งเข้าไปในแชทในระบบมีให้กรอกก็กรอกตามระบบนะครับผมไม่ต้องรีบแล้วไม่ต้องกลัวว่าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่จะไม่เห็นเขาเห็นอยู่แล้วมันมีหมวดแจ้งเตือนนะครับแต่ถ้าเรายังไม่ได้ภายใน3วันนะครับผมยังไม่มีการติดต่อส่งของหรือว่ายังไม่มีการติดต่อส่งเอกสารก็โทรเข้ามาเช็คนะครับผมโทรไปเช็คดีกว่านะที่นั้นๆนะฮะแล้วก็เรื่องของ การแก้กำกับภาษีนะครับผมให้กรอกข้อมูลสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกนะครับเพราะบางทีเจ้าหน้าที่เขาทำไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออย่างเดียวคือรออนุมัติ นะครับรออนุมัติกำกับภาษีเพื่อส่งเป็นทั้งอีเมลหรือเป็นเอกสารที่ลูกค้าต้องการก็ตามนะส่วนนี้ไม่ควรที่จะมาแก้ทีหลังไม่ใช่แบบอุ๊ยฉันรอมา3วันแล้วฉันยังไม่ได้แก้ชื่อแล้วกัน นะครับอย่าลืมว่าภาษีพวกนี้มันต้องแจ้งบุคคลนะครับอยากให้ใบกำกับภาษีตัวเองใช้ได้ไหมถ้าอยากให้ใช้ได้อย่าทำอะไรแบบนี้ไม่สนุกนะครับผมมันทำให้เราเสียเวลาแล้วก็เสียเรื่องไปโดยเปล่าๆเพราะอย่างถ้า เราคิดว่าโอเคเราจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ก็ในเมื่อฉันเป็นผู้ขอนี่ฉันจะเปลี่ยนชื่อก็ได้แต่อย่าลืมว่าการขอใบกำกับภาษีมันต้องยื่นภาษีบุคคลให้กับคนคนนั้นด้วยนะครับคือไม่ใช่ว่าร้านค้าเขาไม่ต้องยื่นนะเขาก็ต้องยื่นนะครับเขาต้องยื่นว่าใครขอใบกำกับภาษีบ้างออกใบกำกับภาษีใครบ้างนะครับเขาก็ต้องยื่นกับสรรพากรอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นข้อมูลตัวนี้มันจะมีที่2จุดที่เขาจะได้รับก็คือทางหน้าร้านในร้านนั้นๆนะครับผมแล้วก็หมวดของสรรพากรนะครับหรือพาณิชย์ฉะนั้นในหมวดตัวนี้เป็นไปได้อย่านะครับผมเตือนแล้วนะว่าอย่าส่งเป็นรูปบัตรประชาชนมานะครับจะส่งเป็นนามบัตรส่งมาเป็นตัวหนังสือก็ได้นะครับ จะส่งเข้าไปในเฟซใน LINE นะฮะใน Twitter ใน IG แล้วแต่เถอะนะครับพวกนี้มาเป็นหมวดของช่องแชททางสังคมออนไลน์นะฮะตัวนี้มาส่งเป็นแชทได้ก็ไม่ควรที่จะส่งเป็นภาพนะครับขยันพิมพ์หน่อยอย่าขี้เกียจนะฮะเลือกเอาว่าจะปล่อยให้ข้อมูลตัวเองไปสู่ผู้อื่นหรือนะครับว่าจะให้ข้อมูลตัวเองอยู่เป็นความลับหรือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวนะไม่ใช่ว่าร้านค้านู่นนี่นั่นเขาไม่สามารถครอบคลุมข้อมูลคุณได้นะครับอย่าลืมว่าคุณส่งข้อมูลผ่านระบบ AI ที่2นะครับไม่ใช่ว่าเอามาแบบมายื่นให้ปุ๊บมีมนุษย์รับมาเลยแต่นี่คือส่งผ่านระบบ AI ไง อย่าลืมว่า AI ส่วนนี้มันสามารถมีบุคคลที่3เปิดดูได้ด้วยนะฮะฉะนั้นความปลอดภัยอ่ะมันมีน้อยนะครับส่งตามระบบที่เขากำหนดไว้ให้อ่ะดีแล้วอย่างตัวยกตัวอย่างใน Shopee นะครับมันจะมีระบบให้กรอกเลย นะฮะมีระบบให้กรอกแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้ากรอกระบบไม่เป็นส่งเข้าไปในช่องแชทนะครับแต่อย่างที่เตือนมาตลอดคลิปเลยเนี่ยว่าอย่าส่งเป็น ตัวของ รูปที่เป็นรูปบัตรประชาชนไปเลยหรือว่ารูป ใบภพ30นะครับภพ30อย่างเงี้ยทวิ50เนี่ยทวิ20แล้วแต่เราอะนะครับผมภงด90ภงด94อย่างเงี้ยนะครับผมไม่ต้องส่งไปให้เขานะครับบางทีเห็นส่งมาคือส่งมาทำอะไร นะฮะตัวนี้คือไม่ต้องส่งนะครับผมแค่คุณส่งชื่อที่อยู่นามสกุลตรงกับบัตรประชาชน นะครับเลขกำกับภาษีของบุคคลทั่วไปคือเลขบัตรประชาชนเลขภาษีนะครับของนิติบุคคลก็จะมีภาษีนิติบุคคลที่ขึ้นที่01 05 02 011 04 01นะฮะ06มันมีของมันเฉพาะอยู่แล้วนะครับในหมวดของนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนจำกัดเขาก็มีของเขาจะขึ้น60 30 50 40 220แล้วแต่นะครับแต่นี่คือไม่อย่างที่บอกไม่ควรจะส่งเอกสารที่เป็นเอกสารสำคัญนะครับผ่านช่องแชทที่เป็นตลับกว้างตลับใหญ่ถ้าอย่างสั่งใน Facebook ใน LINE ส่งไปเถอะเพราะว่าพวกนี้มันมีแชทมีอายุนะครับส่วนถ้า เป็นตัว ของพวกทาง Shopee Lazada หรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆที่สามารถลงข้อมูลตรงนี้ได้เป็นไปได้ส่งข้อมูลตามระบบของเขานะครับก็จะมีให้กรอกชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วรวมถึงเลขกำกับภาษีบุคคลนะครับผมเขาก็จะให้กรอกเนี่ยเขากรอกได้แล้วกรอกไปเลยนะครับดังนั้นก็หลังจากนะครับผมอายุการใช้งานของไฟล์ตัวนั้นจะอยู่ประมาณ1เดือนนะครับแล้วก็อาจจะถูกลบหายไปขึ้นอยู่แต่ระบบที่เขาตั้งเข้าไว้เนาะอ่ะโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นความปลอดภัยข้างต้นที่ควรจะรู้เข้าไว้แล้วก็ไม่ควรจะละเลยนะครับเข้าใจว่ามันง่ายนะฮะเข้าใจว่ามันไม่มีปัญหากับตัวเองนะครับในตอนนี้ นะฮะซึ่งตอนนี้มันมีข่าวออกมาเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลบุคคลนะครับผมหลายรายมากนะฮะมันจึงทำให้การทำข้อมูลตรงนี้สำคัญ นะครับแล้วก็ควรจะระวังนะฮะโดยเฉพาะอีกอันนึงนะครับ เรื่องการขอนะครับใบกำกับภาษีนี่แหละเจอวันนี้จะเอาเรื่องเดียวเลยนะครับแต่ขอให้ถูกที่หน่อยนะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าอันนี้สมมตินะว่าเราสั่งของจากเซ็นทรัลออนไลน์นะครับผมแล้วจะไปขอใบกำกับภาษีจากตัวของ Shopee หรือ Lazada เขาก็ให้คุณไม่ได้นะครับเพราะคุณไม่ได้ซื้อในช่องทางนี้นะครับสั่งจากช่องทางไหนขอช่องทางนั้นแจ้งผ่านช่องทางนั้นเท่านั้นไม่ใช่เห็นว่าเป็นร้านเดียวกันแล้วจะแจ้งช่องทางไหนก็ได้ไม่ได้ครับเพราะว่าข้อมูลแต่ละคนนะครับมันอยู่คนละที่นะฮะข้อมูลการสั่งซื้ออยู่คนละที่เวลาในการสั่งซื้อนะครับผมหมายเลขการสั่งซื้อประวัติการสั่งซื้ออยู่คนละที่กันนะครับถ้าสั่งใน Shopee ก็ไปแจ้ง Shopee ถ้าสั่งใน Lazada แจ้งใน Lazada นะครับไม่ใช่สั่ง Shopee ไปแจ้ง Lazada สั่ง Lazada สั่งไปแจ้งในเซ็นทรัลออนไลน์นะครับเขาก็หาข้อมูลให้คุณไม่ได้เราก็ทำให้คุณไม่ได้นะครับก็ทำให้เสียเวลาเปล่าๆแค่แจ้งถูกช่องทางไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะฮะถ้าเกิดว่ามันลำบากขนาดนั้นจริงๆไม่ต้องซื้อนะครับผมอยู่เฉยๆนะมันช่วยได้เยอะเลยนะครับไม่เป็นภาระคนอื่นด้วยนะฮะแค่แจ้งให้ตรงช่องทางที่ตัวเองใช้ก็พอนะครับผมมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรและมันทำให้ง่ายขึ้นและทำให้เราอะได้อะไรที่เร็วขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ 4-5 รอบนะฮะแจ้งให้ตรงจุดแค่นี้ก็พอละเนาะอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ก็เรื่องใบกำกับภาษีนะครับผมแจ้งแล้วนะครับระวังกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ล็อตหน้านะครับก็อาจจะเป็นชุดนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะทำทั้ง2คลิปนะฮะว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟด้วยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่องใบกำกับภาษีไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันในวีคหน้า
โอเค